สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เขาก็พยายามจะทำเพื่อจะต่อสู้ มึงก็ไปแกล้งเขาอีกจะไปยัดคดีเขาอีกไปห้ามเขาอีกเห็นไหมนี่คือความเหี้ยของข้าราชการไทยที่ไม่นอกจากจะไม่มือไม่พายแล้วยังเอาส้นตีนลาน้ำ แต่ประเทศเราวันนี้ครับดูนะครับอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะ แต่เรากับบางทีมีปัญหาน้ำท่วมน้ำแรงน้ำท่วมน้ำแรงอยู่ซ้ำซาก เพราะเราได้นักการเมืองที่ไม่มีสมองมาเป็นผู้นำไง พวกนี้แสวงหาแต่อำนาจและก็ผลประโยชน์เข้าตัว ประเทศเราคงจะไปไม่รอดนะ วันนี้ผมเห็นแล้วผลงานของรัฐธรรมนูญเป็นไง ท้ายสุดก็ไม่มีคนไปสมัคร คนที่มาสมัครเป็นสวน้อยครับ จากที่มีการประมาณการไว้เป็นล้านๆเนี่ยตอนนี้ แผนการรณรงค์ ให้คนไทยไปสมัครสวก็ไม่ได้ผล เพราะตอนนี้ก้าวไกลเขาไปรณรงค์ ไอ้เฮียกกตก็เสือกไปสกัดเขาอีก แต่พอตอนนี้ ไม่มีคนสมัคร ไอ้กกตมึงจะรับผิดชอบยังไง ท้ายสุดก็จะได้สวที่มาจากพรรคการเมือง เห็นไหม เห็นยังว่า ไอ้กกตนี่มึงสร้างเวรสร้างกรรมให้กับแผ่นดินนี้มากเหลือเกินนะครับ กูอยากเห็นพวกมึงติดคุกในวันสุดท้ายของชีวิตนะ เขาก็พยายามจะทำเพื่อจะต่อสู้ มึงก็ไปแกล้งเขาอีก จะไปยัดคดีเขาอีกไปห้ามเขาอีก เห็นไหมนี่คือความเหี้ยของข้าราชการไทย ที่ไม่นอกจากจะไม่ มือไม่พายแล้วยังเอาส้นตีนลาน้ำ มึงลองคิดดูดิมีประชาชนมากมาย ยอมเสียเงิน สองพันห้าร้อย เพื่อจะเข้าไปเลือกสวนะ แต่กลายเป็นว่าจะผิดกฎหมายเพราะว่าอะไรกกตที่มีวิสัยทัศน์ตื้นเขิน นะทำตัวเป็นหมารับใช้คนมีอำนาจนี่ก็ไป สร้างปัญหาตัวนี้ไม่มีคนสมัครขึ้นมาแล้วจะมารณรงค์เหลือแค่เวลานี้ใครจะไปสมัคร ผมแน่นอนอยู่แล้วนะไม่ไปอยู่แล้วไม่ต้องมาเรียกผมนะครับ ผมเรื่องอะไรจะเอาขื่อไปคาคอ เรื่องอะไรจะเอาคอไปแขวนไปคาขื่อ การไปเป็นสวแค่สมัครก็อาจจะติดคุกด้วย ใช่ไหมไม่รู้แม่งเงื่อนไขแม่งอ้าวกูอาจจะผิดคุณสมบัติก็ได้ ผมไม่รู้หรอกว่า ผมมีคุณสมบัติมากพอหรือเปล่า ที่จะเป็นสวไม่รู้จะมีข้อคุณสมบัติต้องห้ามหรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจว่า ในเมื่อประเทศนี้ เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยทำไมต้องมีข้อห้ามล่ะครับ แค่เป็นคนไทยก็เป็นอะไรก็ได้ไม่ใช่หรอครับ เออใช่ไหม ผมเป็นคนไทยเนี่ยผมไม่สมัครนะเดี๋ยวอ้าวเสือกจะไปผิดคุณสมบัติไม่ถึงติดคุกเอาซะอย่างนั้นอีก โคตรตลกเลยนะกับประชาธิปไตยส้นตีนของประเทศเฮียเฮียดิ มึงสร้างเงื่อนไขมาตอนนี้มึงได้แต่พวกกระล่อนปิ้นป้อนเข้าไปอยู่ในสภาไงเพราะคนดีๆนะ เขาก็ทำมาหากินสุจริตเขาไม่ได้มานั่งสนใจเรื่องรายละเอียดเป็นเล็กน้อยหยุมหยิมหยุมหยิมหรอกแต่กติกามึงหยุมหยิม ผมยังไม่มีเวลาอ่านเลยนะว่าการเป็นสวมึงต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เพราะกลัวเวลาไปทำมาหาแดกมีประโยชน์กว่า เออ ใช่ไหมแล้วในวันนี้ไอ้คนที่มันว่างงานไม่มีอาชีพชัดเจนมันถึงมีเวลามานั่งศึกษา ว่าถ้าจะเป็นสสแล้วจะหลบซุกบัญชีซุกหุ้นยังไงดีจะซุกบัญชีเงินเมียน้อยยังไงดี จะโกงชาติแบบนี้ยังดีจะฟอกเงินยังไงมันมีเวลาคิดเยอะ แต่คนทำมาหาแดกทั่วไปเนี่ยจะมีเวลามานั่งคิดเรื่องหยุมหยิมพวกนี้ได้ไง กูมีบัตรเครดิตกี่ใบกูยังจำไม่ได้เลยอ่ะ กูรู้ป่ะนะ เกิดผมสมัครเนี่ยเผลอๆผมจะตกม้าตายกับไอ้ตรงเรื่องบัตรเครดิตนี่แหละ เพราะแจ้งไม่ถูกว่ากูมีหนี้สินอยู่ไหนบ้าง คุณไปรูดบัตรเครดิตไว้หมื่นสองหมื่นนะ แล้วคุณไม่ชี้แจงนะในวันที่คุณมี ในวันที่คุณต้องชี้แจงบัญชีทรัพย์สินนะแล้วเผอิญคุณไปรูดบัตรเครดิตนะ แล้วคุณมีหนี้ เกิดขึ้นจากการใช้บัตรเครดิตสมมติคุณไปรูดของมาแค่สองหมื่นบาทเนี่ย แล้วคุณแชร์ชี้แจงบัญชีว่าคุณไม่มีหนี้ตัวนี้ไปสองหมื่นลงไปนะในวันที่คุณ ชี้แจงบัญชีทรัพย์สินนะ ถ้าเกิดมีใครไปลื้อเจอคุณติดคุกนะครับจะบอกให้ มันมีคนติดคุกมาแล้ว เห็นไหมกติกาส้นตีนแบบนี้ คนโกงชาติโกงสนามฟุตซอล โกงเครื่องตรวจวัตถุระเบิด ไม่เป็นเหี้ยอะไรครับแต่คนหลงหลงลืมลืม จากสมบัติของเขาเองเนี่ยเขาลืมนะ แล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรกับประเทศชาติติดคุกครับ เห็นไหม แล้วมันประเทศนี้มันจะเจริญได้ไงครับ มึงเอาความหยุมหยิมมาเป็นอุปสรรคในการพัฒนาชาติ กูไม่เอาแล้วกับการเมืองประเทศส้นตีนนี้ พิธาแม่งถือหุ้นอยู่ไม่กี่นะแม่งอย่างนี้จะติดคุกเอาง่ายๆนะครับ แต่คนที่แม่งโกงชาติเห็นๆนะ แม่งวันนี้ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสภา ใครก็รู้ว่าไอ้ใครที่แม่งโกงเครื่องตรวจจับระเบิดในประเทศนี้ ใครฮุบที่หลวงเขาก็รู้ทั้งบ้านทั้งเมืองครับ เออ แต่คนพวกนี้กลับเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน แต่คนที่แม่งตั้งจัดเจตนาดีๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ จะติดคุกเอาแค่เรื่องแค่ปัญญาอ่อนเล็กๆน้อยๆ นะฉะนั้นไม่ต้องมาเรียกผมไปเป็นนะกูไม่เอาละการเมืองผมก็ไปอ่านแล้วไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย ถ้าผมจะต้องติดคุกว่าโกงกินชาติบ้านเมืองนี่ผมรู้สึกไม่ใช่เรื่องที่เสียหายเลยถ้ากูอยู่ดีกูอยู่ดีๆเนี่ยนะ แล้วกูต้องไปติดคุกเพราะว่าไอ้เหี้ยประมาทเลินเล่อทั้งที่มันไม่ได้ทำให้ชาติเสียหายนี่นะ คุณรับได้ไหมว่าแต่คนโกงชาติลอยนวลอยู่ข้างนอก ประเทศเหี้ยนี่นะครับ คนโกงชาตินะแม่งได้รับลดโทษอ่ะ คนที่โกงกินชาติตัวเองนะครับได้รับการลดโทษไว้เฮ้ย คนที่ โดนคดีทุจริตคอร์รัปชัน เสือกได้รับการลดโทษ ถ้ามึงอยู่เมืองจีนนะมึงไปเกิดใหม่แล้ว ไอ้คนชั้นสิบสี่นี่คุณว่ามันโดนคดีอะไร เออ คดีทุจริตใช่ไหม แต่ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวนะ แต่คนที่เขาไม่ได้โกงอะไรเลยเนี่ย แค่ก็เป็นความผิดพลาดทางด้านเอกสารเนี่ยมึงจะเอากันให้ตาย เห็นไหมประเทศเหี้ยเนี่ยมันจะเจริญได้ไง